ประกาศเตรียมรับมือพายุฤดูร้อนปี 2567 น้ำทะเลหนุนสูงขณะนี้ ประกาศกรมอุตุฉบับที่ 8 พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ ซึ่งในวันนี้ แอดมินจะมาพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนอากาศหนาว อากาศเย็น พื้นที่ฝน พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า 10 วันล่วงหน้า ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน ภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ จากที่แจ้งเตือนกลุ่มฝนนะคะตั้งแต่ 1-2 วันที่ผ่านมา กลุ่มฝนจากบริเวณพื้นที่อีสานเข้าตะวันออก ตะวันออกมากลาง ตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงภาคใต้ทางตอนบนและขยับลงเรื่อยๆ มาที่บริเวณพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รวมถึงบริเวณพื้นที่จังหวัดชุมพรในขณะนี้ ก็มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่ และคาดการณ์ฝนในวันนี้ยังคงมีเข้ามานะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะตกบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ตั้งแต่ใต้ตอนบนจนถึงใต้ตอนกลาง และใต้ตอนล่างฝั่งตะวันออกก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ ส่วนพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนในวันนี้ ในด้านของปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงแล้ว อาจจะมีหลงเหลือตกค้างบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก ก็อาจจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาได้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยซะมากกว่านะครับ เพราะอะไร เพราะจากที่ในขณะนี้มีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่มีกำลังค่อนข้างแรง จากประเทศจีนได้ปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิลดลง
น่ากลัวจังครับ เมฆอะไรครับเนี่ย
และลมกระโชกแรง ส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาว
มันเมฆวนนะครับ
ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ส่วนในด้านของพื้นที่ฝนในวันนี้ จากการประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุฉบับที่ 8 อากาศแปรปรวนประเทศไทยตอนบนและคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่าง กระทบในวันนี้ 11-13 กุมภาพันธ์ 2567 เหลืออีก 3 วันนะครับ บริเวณความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมาปกคลุมทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิลดลง ลมกระโชกแรง ภาคเหนือภาคอีสานมีอากาศหนาว ส่วนภาคอื่นๆมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้านะครับ ขอให้ดูแลสุขภาพ ส่วนฝนเนี่ยวันนี้ลดลงแล้วในทุกภาค ยกเว้นภาคใต้ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ ส่วนลมกระโชกแรงคาดว่าในวันนี้วันสุดท้ายนะครับ หลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป 12 กุมภาพันธ์ถึง 13 กุมภาพันธ์ ลมกระโชกแรงก็จะลดลงแล้วนะครับ ซึ่งในด้านของในช่วงนี้ในด้านของลมกระโชกแรงจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคใต้เป็นหลักนะครับดังนั้นในวันนี้ 11 จนถึง 13 กุมภาพันธ์ภาคใต้ต้องเฝ้าระวังในเรื่องของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่จะพัดเข้ามาปกคลุมภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย และภาคใต้ให้มีกำลังแรงขึ้น ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นและจะมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนคลื่นลมอ่าวไทยตอนล่างจะมีกำลังค่อนข้างแรงโดยจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ประชาชนชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง ส่วนชาวเรืออ่าวไทยและทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนเรือเล็กอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ขอให้ติดตามประกาศกรมอุตุอย่างใกล้ชิดกรมอุตุจะออกประกาศฉบับต่อไปฉบับที่ 9 11 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 17 นาฬิกานะครับซึ่งในด้านของการแจ้งเตือนฝนในทุกวันก็มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาจริงนะครับซึ่งภาคเหนือก็มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาเช่นกันนะคะเมื่อวานนี้ 10 กุมภาพันธ์มีฝนปานกลางร้อยละ 10ฝนสูงสุดที่วัดได้อยู่ที่ 10.4 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูนส่วนภาคอีสานไม่มีฝนตกแล้วนะครับเมื่อวานนี้ภาคกลางเมื่อวานนี้มีฝนเล็กน้อยร้อยละ 20ฝนสูงสุดวัดได้ 5.8 มิลลิเมตรที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมภาคตะวันออกก็มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง 20% นะครับฝนสูงสุดวัดได้ 23.2 มิลลิเมตรที่เมืองพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ส่วนกรุงเทพมหานครมีฝนเล็กน้อยร้อยละ 30 นะครับฝนสูงสุด 2.6 มิลลิเมตรที่ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝน 30% โดยฝนสูงสุดเมื่อวานนี้ 7.1 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีส่วนฝั่งตะวันตกมีฝนบางพื้นที่จังหวัดตรังนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้ภาคเหนือยอดดอยอยู่ที่ 7 องศายอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองเชียงใหม่ ต่ำสุดพื้นราบภาคเหนือ 15 องศาอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก สูงสุด 35.5 องศาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากภาคอีสานต่ำสุด 11 องศานะครับบริเวณพื้นที่ยอดภูที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงอำเภอภูเรือจังหวัดเลย ต่ำสุดที่พื้นราบ 16 องศาที่ตำบลขามเฒ่าอำเภอเมืองนครพนมและตำบลห้วยยางอำเภอเมืองสกลนครสูงสุด 31.8 องศาที่อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานี ภาคกลางต่ำสุด 21.2 องศาอำเภอทองผาภูมิกาญจนบุรีสูงสุด 37.6 องศาอำเภอทองผาภูมิกาญจนบุรีเช่นกันภาคตะวันออกต่ำสุด 18.7 องศายอดภูสถานีอุตุนิยมวิทยาเขาเขียวอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายก ต่ำสุดพื้นราบ 24.1 องศาอำเภอเมืองจันทบุรีจังหวัดจันทบุรีนะครับสูงสุด 35.2 องศาอำเภอเมืองจันทบุรี ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกต่ำสุด 22.1 องศาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา สูงสุด 36.2 องศาอำเภอพระแสงสุราษฎร์ธานี ภาคใต้ฝั่งตะวันตกต่ำสุด 23.5 องศาอำเภอเมืองจังหวัดตรัง สูงสุด 35.9 องศาอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ต กรุงเทพสูงสุด 26 องศาอำเภอคลองหลวงปทุมธานี สูงสุด 35 องศาอำเภอคลองหลวงปทุมธานีเช่นกันนะครับ นอกจากในด้านของการแจ้งเตือนฟ้าฝนและลมหนาวแล้วนะครับ ในด้านของภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านก็มีเข้ามาเช่นกันนะครับ ภาพข่าวแรกที่สมุทรสงคราม ที่บริเวณพื้นที่แม่กลองนะครับ หลายพื้นที่เช้านี้เกิดน้ำทะเลหนุนสูง ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจาก 1197 สายด่วนจราจร ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป น้ำทะเลหนุนสูงเช่นกันนะครับ ที่วัดช่องลม ตำบลท่าฉลอม ตลาดมหาชัยด้านใน ชุมชนวัดตึก พื้นที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์ ถูกน้ำท่วมสูงนะครับ จากน้ำทะเลหนุนสูง ในหลายพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาครเลยนะครับ และจากตารางการขึ้นลงของน้ำปากแม่น้ำท่าจีนพบว่าในช่วงวันที่ 11 กุมภาพันธ์ เป็นช่วงที่มีระดับน้ำสูงสุดในรอบเดือน และระดับน้ำจะสูงอีกครั้งในช่วงวันที่ 22-25 กุมภาพันธ์นะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากบริษัทมหาชัยเคเบิลทีวีจำกัด ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป ได้รับรายงานข่าวจาก FM 91 Topic Pro สมุทรปราการน้ำทะเลหนุนสูงหลายจุด โดยเฉพาะถนนสุขสวัสดิ์ปอมพระจุลจอมเกล้า น้ำท่วมผิวการจราจรแล้วนะครับ ส่วนถนนท้ายบ้านตั้งแต่โรงเรียนเซนต์ราฟาเอล วงเวียนท้ายบ้านนะครับ มีน้ำทะเลหนุนท่วมทุกช่องทางการจราจรรถติดขัดมาก ส่วนที่ตลาดปากน้ำประชาชนต้องถอดรองเท้า ถกกางเกงลุยน้ำเพื่อซื้อของนะครับ ซึ่งในขณะนี้น้ำเอ่อล้นท่วมตลาดแล้ว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเรื่องเล่าเช้านี้ ส่วนการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ ซึ่งภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศา มีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ทางตอนบนของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 15-21 องศาและสูงสุด 26-34 องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-15 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย ต่ำสุด 12-19 องศาและสูงสุด 26-31 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 8-15 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศา โดยต่ำสุด 20-23 องศา และสูงสุด 33-35 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรงอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศา อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาและสูงสุด 31-34 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร และบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศา โดยต่ำสุด 22-24 องศา และสูงสุด 32-34 องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออกจะมีฝน 40% ส่วนมากประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศา และสูงสุด 30-34 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร นครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากจังหวัดระนองพังงาและกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาและสูงสุด 31-36 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนและห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ต่อไปแอดมินจะพาไปดู ในด้านของการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์พายุฤดูร้อน ด้านกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ได้มีข้อสั่งการให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดทุกจังหวัด และกรุงเทพมหานคร เตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์พายุฤดูร้อน ประจำปี 2567 จังหวัดนะครับ ในด้านของการเตรียมความพร้อมเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่ก่อให้เกิดพายุฤดูร้อนอย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งแจ้งเตือนประชาชนให้ทราบสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง กำชับให้ผู้อำนวยการในแต่ละระดับ หรือเจ้าพนักงาน เร่งตรวจตราอาคาร สถานที่ ป้ายโฆษณาสิ่งก่อสร้าง รวมถึงไม้ยืนต้นตามที่สาธารณะ ตลอดจนเชิญชวนประชาชนจิตอาสาที่มีส่วนร่วมในการสอดส่องปรับปรุงดูแลและให้ความปลอดภัย ให้ผู้อำนวยการท้องถิ่นเตรียมความพร้อมด้านบุคลากร อุปกรณ์ ทรัพยากร เครื่องจักรกลสาธารณภัย เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัย เป็นไปอย่างรวดเร็วและทันท่วงที สร้างการรับรู้ให้ประชาชนทราบแนวทางปฏิบัติตนให้เกิดความปลอดภัย พร้อมทั้งแจ้งช่องทางการขอรับความช่วยเหลือจากภาครัฐ ตลอดจนมาตรการในการดูแลประชาชน ผ่านช่องทางการสื่อสารต่างๆ ที่ประชาชนสามารถเข้าใจและเข้าถึงได้ง่าย อาทิเช่นหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้าน รวมถึงการใช้กลไกท้องถิ่นและท้องที่ ผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้าน ส่วนการเผชิญเหตุให้เร่งสำรวจความเสียหายและดำเนินการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย ตามกฎ ระเบียบ และหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้อง กรณีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย ให้แบ่งมอบภารกิจในพื้นที่รับผิดชอบ และบูรณาการหน่วยงาน เพื่อจัดทีมปฏิบัติการเข้าซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนโดยเร่งด่วน กรณีป้ายโฆษณาสิ่งก่อสร้างไม้ยืนต้น หรือโครงสร้างอาคารโดยเฉพาะระบบไฟฟ้าได้รับความเสียหาย ให้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อปท.ดำเนินการซ่อมแซมให้สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติโดยเร็ว กรณีความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตร ให้อปท.และอำเภอ รวมทั้งหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งสำรวจความเสียหายและให้ความช่วยเหลือตามกฎ ระเบียบและหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้อง เมื่อเกิดสถานการณ์วาตภัยและพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นนะครับ ให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด สรุปสถานการณ์และรายงานให้กระทรวงมหาดไทยทราบ ผ่านกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยด่วน หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ